ยค่ะไม่เคยท้าต่อยค่ะ ไม่กล้าค่ะกลัว
คุณ อ๋อคุณคุณไม่เคยท้าต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเคยแต่
ท้าแต่ข่มขืนใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ทำไมคะไม่เคยรู้จักบัวขาวค่ะก็อยู่บ้านใกล้กันค่ะไม่เคยคุยกันค่ะ
ไม่ครับหน้าตาสีผิวของคุณนี่เหมือนบัวขาวมากครับ
เรื่องอะไรคะยุ่งอะไรด้วยคะ
แล้ว
ทำไมคะ
คุณทำไมล่ะครับ
ทำไมคะ
อ้าว ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
จบหรือยังคะคำถามหมดหรือยังคะไม่
ไม่จบครับ
ยังไม่หมดละคะเชิญที่ศาลนะคะพรุ่งนี้ค่ะออกค่ายพอดีค่ะ
หน้าคุณหาเรื่องมากครับแล้วคุณเอาไงครับ
หรือจะเอายังไงคะบอกมาค่ะเอายังไงคะ
ก็ไม่
เอายังไงคะ
ผมปรับคุณแพ้นะครับผม
ธุระอะไรธุระอีหยังบอกแกกระดูบอกแกขนาดมาปรับกูแพ้เนี่ยไม่จำกับกูบอกหาตกตับตกอย่างตกใส่มึง
คุณ
หมายเลขสองคณะกรรมการนะ
คุณคุณควรจะให้เกียรติกรรมการบ้างนะครับ
ทำไมคะ ให้ทำไมคะเกียรตินะฉันก็มีทำไมคุณไม่เกียรติฉันบ้าง
พอแล้ว
อย่ามือ
ปอบเผามึง
บอกห้ากีตับกรรมการจะติกระไดมาเป็นเนาะ
ผมขอโทษ
ปัดมึงตาบอกปอบ
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ
ว่าจำเป็น
หมายเลขสามสมมติว่าคุณจับได้คำถามซองที่สามนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาประเทศไทย
สิ่งแรกที่ฉันพัฒนานะคะคือด้านการศึกษาค่ะเพราะการศึกษาของเรานั้นได้ต่ำลงทุกวันค่ะขอบคุณค่ะ
หมายเลขสี่สมมติว่าคุณจับได้คำถามหมายเลขห้า คุณคิดยังไงถึงเกิดมาเป็นคนในวันนี้
ดิฉันคิดว่าร้อยทั้งร้อยของคนที่อยู่ในบริเวณนี้ไม่สามารถตอบคำถามได้ค่ะ ดังนั้นดิฉันขอเปลี่ยนคำถามค่ะ
ถูกคำถามเหรอคะ
ไม่ครับผมว่าคำถามนี้น่าจะใช้กับหมายเลขสองมากกว่านะครับ
ขอทวนคำถามค่ะดิฉันพร้อมตอบค่ะ ดิฉันดิฉันพร้อมตอบค่ะ
ค่ะฉันถามใหม่นะครับ
ค่ะ
ทำไมคุณถึงเกิดมาเป็นคน
อ๋อดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพ่อแม่ดิฉันไปทำท่าไหนดิฉันออกมาเป็นคนค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าดิฉันเกิดมาเป็นคนได้ยังไงเพราะตอนดิฉันอยู่ในท้องดิฉันก็อะไรยังไงล่ะคะยังไม่คิดไม่ออกแหมค่ะฉันก็จะถามว่าคุณคืนค่ะทำไมพวกคุณหอหีบเล็ก
อย่างวะ
อ๋อผมเข้าใจก็อากาศมันหนาวอะครับ
เกี่ยวเหรอคะ
ครับมันทำให้หดตัวครับ
มโนเหรอคะ
ครับ
อันอย่าเปล่าด้วยค่ะ ฮัลโหลค่ะประเทศลาวแมนบอ สื่อยาสลายมาโดนนะคะ ตอนนี้ไม่โปรยโมชั่นอย่างแน่ก่อค่ะสามสองเก้า เอาสี่สิบไปเลยค่ะค้นขายอากาศรุนแรง ตรง อี เอ็ม เอส แมนบอค่ะบริษัทแมนบอ
ชาตรี
ค่ะ
อันเขาสิไม่ได้เล่นแม่ป้าเป้าแดงต้องเป้า
ค่ะ ค่ะค่ะเบอร์ห้าใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สมมุติว่า หมายเลขห้าจับได้หมายเลขสอง พระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะชื่อว่าอะไรคะ
อ่าขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ คือ จะบอกยังไงดีอะค่ะ คือดิฉันตอนเรียนพระพุทธศาสนาดิฉันนั่งทาแป้งอยู่ค่ะ ดิฉันไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้
เปลี่ยนไหมคะ
ขอเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณได้ควายสองตัวจากเงินรางวัลคุณจะเอาไปทำอะไรคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เสริมสวยก่อน
ปวบมึง ป่านเมื่อกี้กี่โปมกินบอก
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับควายสองตัวที่ดิฉันจะได้ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะที่บ้านทำนาพอดีเลยค่ะไถนาค่ะ เมื่อ
ขอโทษโอ้โอ้โอ้เออ
เมื่อก่อนค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเหนื่อยมากเพราะไม่มีควาย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นพิเศษเพราะจะได้ควายไปไถนาค่ะ
คุณก็เหมือนควายนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวขอขอถามหน่อย ระหว่างข้างขึ้นกับข้างแรมคุณชอบอะไรครับ
คืนคืนจะเอาเลยอัมเดอร์
หนู หนู
รู้ปึกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้างขึ้นข้างแรมคุณชอบข้างไหนครับ
หนูขอข้างแรมแล้วกันค่ะ
เอ่อ ข้างขึ้นผมก็ไม่ชอบข้างแรมผมก็ไม่ชอบแต่ผมชอบข้างคุณนะครับ
ว่าแล้ว บ้าจริงเนี่ย คนจะงามงามมิอายใช่ใบหน้า คนจะสวยติดขนตาให้ดูหวานม้วนผมไว้เขียนคิ้วใหม่ใช้ลิปบาล์มกี่ตาตามปัดแก้มโตอย่าได้แค่ ต่อไปจะเป็นการ อย่างกับวะ
ตัดสินเถอะครับ
ประกาศผลนะคะ
พรุ่งนี้ผมต้องไปขึ้นศาล
ไม่ต้องขึ้นค่ะ
ไปขึ้นทำไมครับ ผมผมว่าคุณควรจะขึ้นศาลพระภูมิมากกว่าครับเพราะหน้า
เฮ้ยพอแล้ว
ไม่ครับหน้าตาคุณเหมือนเจ้าที่มากเลย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไปไหมครับ
รีบๆหน่อยค่ะ หนูปวดฉี่
ขอโทษนะคะ ค่ะลำดับที่ห้าได้แก่ หมายเลขหนึ่ง ถูกใจสเตฟานีบาตรีหรือน้องคริสตัน สายสะพายกรรมการสายสะพาย สายสะพายค่ะ อันเดียวค่ะ ขอโทษหนูลืม โอ้ my god
ค่ะแจกสายสบายหรือว่าแจกพวงหลีดค่ะหลายบาท
ขอเวลานอกครับ
เดินดาเบ
โอ้
รับนุ่งฉันคงคอยเกิด
ดาวเป็นลูกสาวผมสูงชั้นมหกโรงเรียนบ้านน้องยงั
ไม่ ร กไม่ห่วง อย่ามาทวงคืน
อย่ามาทวงคืน ถ้าฉัน
ถ้าฉันจะลองเป็นของคนอื่น
จะลอง จะเป็นอะไรไป ค่ะอันดับที่สี่นะคะได้แก่ เดี๋ยววะ แบบเดิมมึงก่อน เอาไปดีปะ
แทมทะแทมแทมแทม
กูมวน หมายเลขสองนางสาวนินมณี โอ้ยพี่เปา เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะคุณจาตรี
ที่มันสั่งยามาโนมาสั่งมาให้มันนี่แหละว่า
ชื่อแม่แม่เป็นกระเทย เขาดีใจเสียใจ โอ๊ยกูมวน
ผมผมผมขอผมขอยกเลิกคำตัดสินนะครับ
ทำไมคะ
ผมว่าเขานี่ไม่สมควรที่จะได้รางวัลที่สองครับ
ที่สี่ค่ะ
ไอโง่ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะได้รางวัล
คณะกรรมการขอประท้วงน้ำครับ
มีอะไรครับผม
เพราะว่าเล่นโดนเกินไป ใหญ่มาโดนหลาย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เพื่อไม่การไม่เสียเวลาเราขอประกาศอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ
แทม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 
เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็ม ได้แก่ ผู้ใดวะ หมายเลขห้า
เอาอีนี่หัวหลุด
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ขอโทษค่ะกับผมประกาศผิดไป โอ้ยมวน ผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งได้แก่
แทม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 
หมายเลขสี่น้องไมก้าค่ะ
ขอให้คุณตายกลายเป็นผีขอสาปแช่งให้คุณไม่ได้ดีขอให้มีแต่ความเศร้าทุกข์ระทม
ค่ะเราขอจบรายการเพียงแค่นี้ แต่ก่อนอื่นเราขอแนะนำผู้สนับสนุนนะคะ ยาหม่องตาหลิงปิ้งเขียดสำรีตาพยาบวยอมคัน ย้ำพยาบวยอมคัน น้ำปลาตากะรีแบกกุ้ง แอร์เอเชียหน้าอย่างคุณชาตรีก็บินได้ น้ำพริกเผาตา ตะขาบค่าหนังบาดคอกรีของแท้เขามีต้องมีคุณชาตรีคอไข่ข้าวขวดค่ะขอบคุณค่ะ พระรารุสยากองสี่ขอ